สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าจะมารดน้ำต้นไม้ หน้าบ้านตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าแห้งมากเลยนะคะ ทุกท่าน ตอนนั้นผีเสื้อก็แห้งด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าก็ไปรดผีเสื้อแล้วก็แถวแถว กระถางของเพชรหึงนะคะ อะไรเนี่ย งงเลย ระแวงนะเนี่ย ตอนนี้ก็แดดแรงนะคะทุกท่าน แดดแรงแดดร้อนมากก็ต้อง ความจริงแล้วเขาไม่ค่อยรดน้ำดอกไม้เวลาแดดจัดๆเนาะแต่ว่าของป้านี่ก็รดเท่าที่มีเวลานะคะ มีเวลาตอนไหนป้าก็รดเลยไม่งั้นก็จะไม่ได้รดแล้วเนาะเนี่ยก็แถวๆนี้ด้วย อันนี้ที่อยู่บนต้นไม้นี่ก็คือเขาแกะนะคะเดี๋ยวอีกไม่นาน กล้วยไม้พวกนี้ก็จะออกดอกนะคะเขาแกะพวกกุหลาบแดงมาลายแดงนะคะที่อยู่ตรงโน้นก็มาลายแดงนะคะอยู่บนต้นโน้น เป็นมาลายแดงอันนี้เป็นเขาแกะนะคะแล้วก็นี่ ข้างล่างที่อยู่บนกระถางนี้ก็คือเพชรหึงนะคะ ป้าก็ให้น้ำนิดนึงนะคะสงสารนะคะ รดให้วันละนิดก็ยังดีนะคะ อันนี้นะคะ ป้าก็จะรดแถวๆนี้ด้วยนะคะเนี่ย แถวนี้เลย ก็มีกุหลาบ หลอมแหลมบ้างยังไม่ได้เอาไปมาลงอีกเลยนะคะกระถางใหญ่นี้มันจะต้องมีกุหลาบเยอะกว่านี้นะคะทุกท่าน นี่ก็สร้อยไก่นะคะรดด้วย กระถางเพชรหึง กุหลาบก็อยากจะงามอยากจะออกดอกมากเลยไปฝั่งโน้น ด้วยนะคะ ป้าก็รดน้ำไปฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้นก็จะมีกุหลาบด้วยก็อยากจะออกดอกงามนะกุหลาบ แต่ป้ายังไม่ได้ให้ปุ๋ยกลุ่มนี้เลย เอามาปลูกใหม่ก็ยังไม่งามด้วยแล้วก็มีแนวโน้มว่า มี ทีท่าว่าจะไม่ติดด้วยนะคะ เพราะว่ามัน เหี่ยวตั้งแต่ตอนแรกที่เอามานะคะ ตอนนี้นะคะป้าก็รด บลูซันเวียนะคะบลูซันเวีย อันนี้บลูซันเวีย ต้องการน้ำด้วยนะคะไม้กระถางที่แขวนนั้นจะต้องได้แก้ไขใหม่ป้าจะได้ปรับปรุง แก้ไขปลูกไม้ ปรับปรุงกระถางดอกไม้เยอะอยู่นะคะแต่ตอนนี้ป้าก็อยากจะรดน้ำก่อนนะคะทุกท่าน นี้นะคะป้าก็ให้น้ำ ก็จะมี เนี่ยเห็นไหมคะมีกลุ่มของหญ้านะคะใบไม้กวาดกองกองไว้ ยังไม่เก็บไม่เสร็จนะคะก็ค่อยๆทำไป ตอนนี้ป้าก็สงสารต้นไม้ก็ขอรดน้ำต้นไม้แถว หน้าบ้านนี้นิดนึงก่อนแล้วป้าก็จะไปปลูกดอกไม้ เดี๋ยวโดนขากล้อง นี้นะคะ ก็คงจะฉีดขึ้นไปบนต้นไม้ ไม่ได้เพราะกล้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าย้ายขากล้องดีกว่าเนาะ ป้าย้ายขากล้องไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะโดนสายยางเกี่ยวล้มเลยนะคะเนี่ย นี่แหละป้าก็จะรดอยู่แถวๆนี้นะคะ สักนิดนึงแล้วป้าก็จะปลูก ดอกไม้ปรับปรุงกระถาง ด้วย นี่แหละป้าก็จะรดอยู่แถวนี้แหละนะคะทุกท่าน ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้รดสำหรับ ไม่ได้รดฝั่งนี้เลยเนาะ แล้วก็รดข้างบนด้วย ต้นไม้ก็จะมีกล้วยไม้ด้วยนะคะมี กุหลาบดงนะคะทุกท่าน นี่นะคะป้าอยู่หน้าบ้านนี้นะคะ ก็จะมีกุหลาบดงด้วยนะคะที่อยู่บนต้นไม้นี้ ต้องการน้ำด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะออกดอกนะคะสำหรับสิ่งนี้ ไม้กระถางไม้แขวนปอย เอาออกให้หน่อย เดี๋ยวปิดประตูก่อน ใช่ปิดประตูก่อนค่อยปล่อยออกมา นั่นแหละกำลังจะไป ยายกำลังจะไปเอาออกมาอยู่ นี่นะคะ ป้าก็ปล่อยน้ำใส่ ฮิรัญญิกานะคะฮิรัญญิกา เพราะว่าเขาจะเป็นเครือเถาใหญ่นะคะ ขึ้นไปบนต้นไม้นะคะ เครือเถาใหญ่ขึ้นไปบนต้นไม้เห็นไหมคะ แล้วก็เป็นเครือเถาใหญ่ที่เลื้อยมาตามรั้วนะคะ มาตามรั้วนี่คือฮิรัญญิกา เขาต้องการน้ำเยอะนะคะ ป้าก็เลยปล่อยน้ำใส่ โคนต้นของ หิรัญญิกาเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยป้าก็รดมาแถวนี้นิดนึง รดมาแถวนี้เสร็จแล้วป้าก็จะมาแก้ไขปรับปรุงแปลง ดอกไม้ตรงนี้ น้องไหมมาแล้วเหรอ ไหมทอง เอาเหรอ น้องอยากไปอยากออกไปข้างนอกใช่ไหมลูก น้องไหมอยากไปด้วยค่ะ แม่ป้อย <laughs> น้องไหมทองก็อยากจะไปเวลาที่มีใครออก ไปข้างนอกเขาก็อยากไปด้วยทุกทีเลยนะคะ วิ่งไปดักหน้ารถ อยากขึ้นรถอะไรคุณตานั่นแหละนะคะ คุณลุงก็ฝึกให้น้องไหมทองนี้ขึ้นรถไปด้วย ใกล้ๆก็ยังดีนะคะ ถ้าไม่ไปทำงานไปซื้อกับข้าวซื้ออะไร คุณตาก็จะเอาน้องไหมไปด้วยใกล้ๆน้องไหมก็อยากไปนะคะ ก็เคยตัวก็อยากไปกับเขาด้วยนะคะ โอ้มาแล้วเหรอลูกตาเอ๋น้องไหมมาแล้วเหรอคะ ไหมทองมาแล้วค่ะคุณได้ อุ้ยไหมทองมาแล้ว พี่ปอยก็ ไปพาน้องไหมออกมาแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะรดน้ำมาตรงนี้อีกก่อนนะคะ